เนี่ย คนที่เราคุยเนี่ยใคร ไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้
ท่านผู้ชมครับมาดูแม็ก คอเคล็ดกันนะครับ เนี่ยมุมแทงคอเขานะ นี่ชุบ ยักเอ้ยติด หายไง นะผมนี่คือแม็กนะครับเขามองอะไรไม่รู้นะ
เด็กแม่ง
เขามองไอรอนนะครับใช่ไหม
ทำอะไรกู ทำอะไรกู
เปล่าทำไร
เลย ไอ้ข้าเนี่ย
โอ้ก็แค่ ยายมุมแทงคอไม่ใช่เหรอ เอาทางกลับบ้านไหนเนี่ย
แค่มุมแดงคอ
เฮ้ยเงือบแล้วทางกลับบ้านไหน ทางกลับบ้านอยู่ไหน เอ้าทำไม
ดาวพัน
โอ้ตีทีมั้งกระจายอะ
แล้วเป็นยายแมงมุมด้วย
ใช้นี่ตีที
เฮ้ยดีอ่ะ ดีว่ะ
ก็ดีไง เฮ้ยโยม อิสัต
ไว้ทำกับดักได้นะเนี่ย
กับดักค่อยๆตกค่อยๆตก จบ
นี่ขายได้ไหมเนี่ยพีทไปไหนละ พีทแม่งไม่พอเลยไง
อยู่นี่
อ่ะอันนี้ฮะ โอ้
กลับโฮมดิ ไหนวะ
อัดอยู่วะเนี่ย
อัดอยู่ทำไมอ่ะ
ฮะอัดอยู่เหรอ
นี่ ข้างหลัง
กะไงกะจะพูดแล้วไง
อยาก
คำที่ไม่ดีต่อเด็กๆหนูๆทั้งหลาย
หนูทั้งหลายกูเอาลงเฟซนะเฮ้ยแม็ก
หนึ่ง
หนูนั่งไหนนะบอกกูเจอทางขึ้นบ้าน
เด็กคุณนะครับ
กูเจอทางขึ้นบ้านข้างหลังไปยินไปข้างหลังเดิน
ไปว่ายน้ำแล้ววาวเป็นสคริปต์มากะแบบ
เดิน
เซิร์ฟนี้ก็ดีนะครับมีแล้วมุสัมมีที่คุณละมุสัมผัสก็สามารถไอ้นั่นได้โคตรเป็นผิดไอ้เหี้ย เร็ว
โอ้ยตกเราอ่ะ มันขุดรัวเลยเหรอมึงถึงกับรัวเลยเหรอ
เป็นไง เป็นไงเป็นไงกูแหลกเลย พีทเบลเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ฆ่าคนเหมือนมึง
กดเขียนจุดดิ เบลเท่าไหร่
เวล 2ไปเวล1ไอ้สัตว์ มันโคตรคำยาวออกไปจนได้ เอ้ยอ้วติด
นี่เวล24แล้วเห็นเปล่า
โอ้ย
ขอบคุณมากที่ทำให้เราเวล 24นะ
นี่ขยะอิงชาร์จเหรอนึกว่าขยะเวนกับทิ้งละ โอ้รับมาก
พีทขอบคุณมากที่ทำให้เราเวล24นะ
ชอบ
ค่าพีทปุ๊บเวล24ปั๊บเลยเนี่ย
อีจะเป็นเย่ อะไรซอกกาวซอกกาวอะไรวะได้ยิน
เอาของ
เฮ้ หวยขอสปาว นี่
ก็ถ้าใครมีการีน่าก็ติดต่อหาการีน่า
เดี๋ยวผมให้
ผมหรือพีทก็ได้นะครับ
ID ผมกับแม็กไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ให้ IP เซิร์ฟนี้นี่ก็คือของบกพันนะฮะ ที่แรกมาจากไอ้ทำไมตัวนี้จมดิน เนี่ยฮะ ดีเป็น
ต้องแบบต้องหาของแบบนานนานหาเงินนะ
เออนานๆดูครับ หาไอ้ ที่เข้าตรงเนี้ยครับใครเข้ามา
จะว่าไปว่ามาอยู่ข้างบนดีกว่า
เลยเงียบเงียบหน่อยเฟรม
ขอโทษครับ
นี่นะครับผมเข้าตรงนี้ครับไปหาเนื้อซอมบี้แล้วก็ตีตีไปตีไปจนได้ของบวกพันนะครับผมแล้วคุณก็จะสบายขึ้นนะแล้วคุณก็
ผมก็ลุกไปเลยนะครับเพราะผมขอพาไอ้พวกนี้มานะครับ
นะกว่าจะได้เฮ้ยเอาจริงๆแล้วกว่าจะได้นี่นานมากนะครับผม
พามา ชาติหนึ่งได้ครับ
ชาติหนึ่งก็จะได้โอ้จริงๆชาติหนึ่งก็จะได้จริงๆว่าติด
โอ้ว่าแล้วไปมัน
โอ้ยใครโทรมาวะ
ไม่รู้
ฮัลโหล แม็ก
พัดลมโทรมา
นะ
ฮะ
น้ำตาเหรอ
น้ำตาลชูก้า
ก็แม็กไง
นี่นะผมสามารถแอบคนอื่นที่มันยืนอยู่ข้างล่างได้นะผมนี่คือห้องผมเอง
นะ อะไร
จุดเล่น <laughs> โอ้เพชรโอ้ย เอาอะไรที่สิ่งที่กูต้องการคือไอ้นี่ต่างหากล่ะ
ฮะ
ฮ่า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 
แม็ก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 
เอาผ่าน
เมีย
เลยเว้ย
เมีย เมีย เมีย
เราแม็กเราแม็กเราแม็ก
เราแม็กค่ะถุย โอ้ยไม้หายเงิบ คุ้มแน่นอน แปะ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  แปะแปะแปะ ไม่มีไผ่อะหรือว่ามี เดี๋ยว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  ไผ่หายไผ่ตู้หายไปไหน เงือบ <coughs> น่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะมาไร้สาระกันนี่
เฮ้ยเพิ่งมาคำนึงพี่รีบจบไปไหน
เฮ้ยอัพคลิปมันจะนานนะเฮ้ยอย่าเลยนายหนูอัพคลิปมันจะนานนะ
เดี๋ยวพี่ พี่ก็ไม่อัพเชื่อเลยพี่แน่นอน
อัพแน่นอน
อัพ24 ชั่วโมง
ถ้าไม่อัพอ่ะ ถ้าไม่อัพอ่ะ
ถ้าไม่อัพเอามา
อะไรวะมีคนบอกว่า
100ทู
โอ้ย มีคนบอกว่าไอ้นันเกียนครับโอ้โหมีคนบอกไอ้นันเกียนเลยเยี่ยม
เยี่ยมพูดเหมือนใครวะ
เยี่ยม
พูดเหมือนมิมี่อ่ะ
อะไร มันเสนียงกูตั้งแต่นู้นแล้วตั้งแต่ไกลโพ้นแล้วอะนะ
ตั้งแต่มันใกล้ตายใช่ปะตั้งแต่มันตอนเกิดเหรอ
ตอนเกิดพอง
ใช่ไหม อ้าวพูดคำหยาบ เดียวมาก
ขออภัยนะนี่คือการเล่นๆกันเล็กน้อยนะ
แล้วคลิปพีก็ไม่เอา
อุ้ยอัพดีเฟรมเอ้ยไอ้หนูเอ้ยหลานเอ้ย
กูเป็นหลานมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่พี่ไก่พ้นนะล้อเล่น
อายุ อายุ 60 ไงปีก็เรื่องว่าล่ะ
กูยังไม่แก่เลยกูไม่ใช่ลุงนะเว้ย กูไม่ใช่ลุงชีสนะเว้ยเวน
ลูกพีช
อีกแล้ว
เดี๋ยว
อีกแล้วมึงไม่หยุดใช่ไหม